โผล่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  โลมาหลอน เรื่องราวต่อไปนี้ฮะคุณผู้ฟังครับน้องๆครับต้องบอกก่อนเลยว่าสิ่งที่น้องๆจะได้ฟังได้เห็นต่อไปนี้เอาไม่เห็นฮะได้ฟังต่อไปนี้ครับอย่าเชื่อ ให้ฟังหูไว้หูข้อสำคัญให้ฟังเป็นนิยายเสมอๆฮะ เพราะเรื่องราวเหล่านี้มันอาจจะไปคล้องจองกับสิ่งที่น้องทำไปแล้ว หรือคิดกำลังจะทำ หรือทำแต่ยังแก้ไขได้เพราะเรื่องที่พี่เรียวจะพูดเนี่ยเป็นเรื่องของ ชีวิตประจำวันจริงๆครับ หลายคนหลายสถานที่มักจะมีงานทั้งงานมงคลทั้งงานอวมงคลที่จัดกันตามที่ต่างๆเนี่ยน้องๆครับ สังเกตไหมว่าเวลาผ่านบ้านงานเหล่านี้เฮ้ย เขาเอาเก้าอี้มาจากไหน เฮ้ยเขาเอาข้าวของที่นู่นที่มาจากไหน เขาเอามาจากวัดฮะ ยืมวัดที่ใกล้บ้านที่สุด จะมีงานที่ไหนต้องไปขอยืมเก้าอี้ยกเว้นองค์กรใหญ่ๆเขาจะซื้อของเขาไว้ แต่เรากำลังพูดถึงในระดับแบบเราๆกัน นะฮะ ดังนั้นเองเนี่ยฮะ ดังนั้นเองที่ บ้านหลังนี้ครับ ผมจะไม่ใช้คำว่าบ้านแล้วกันเพราะว่า ไอคนที่เกิดเรื่องเนี่ย มันแค่คนคนเดียว นะฮะ คนที่เกิดเรื่องก็คือชื่อ เจ้าตุ๊กครับ ตุ๊กเนี่ยเป็นเด็กคือมันก็ไม่ เอาอารมณ์นักศึกษาแล้วกันอารมณ์นักศึกษาประมาณปี2ตุ๊กเนี่ยมันก็ คือช่วงนั้นเนี่ยเป็นงานกำลังบ้านเนี่ยกำลังจะมีงาน นะฮะ มันก็ ไปที่วัดก่อนเลยครับ วัดที่อยู่ใกล้บ้านขอยืมก่อนเลย ขอยืมคือเวลาไปยืมของเนี่ยฮะ อย่างวัดฝายหินเนี่ยเวลาน้องๆมช.มายืมของท่านก็จะ ให้ยืมได้เลยหรือบางทีต้องเซ็นชื่อไปก่อน หรือเอาบัตรนักศึกษามาก่อน เพื่อเป็นหลักประกันว่าของนั้นจะไม่หาย แต่ ที่วัดอื่นนะครับ ถ้าแปลกปลอมไปเนี่ยเขาขอบัตรประชาชนซีล็อกแล้วเขียนไว้เลยยืมรายการเลยไปมั่งแล้วของคืนปุ๊บเขาเช็คจึ๊ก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 นี่คือระบบของเขา เช่นกันครับ ไอ้เจ้าตุ๊กก็ไปทำการขอยืมของ ที่วัดเนี่ยฮะ เพื่อจะเอามาเตรียมงานที่บ้านในวันรุ่งขึ้น ปรากฏว่าข้าวของที่เขายืมเนี่ยฮะ ก็พวกหม้อชามลามไหอะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็รวมถึงเก้าอี้ นะฮะ แต่ ข้อสำคัญเนี่ยฮะ ตอนงานที่เขาจัดเนี่ยมันเป็นงานทำบุญบ้านนี่แหละอ่ะว่ากันอย่างนั้น แต่ช่วงที่จัดคือช่วงหน้าร้อนฮะแล้วหน้าร้อนเนี่ยพวกใบไม้มันจะลงมาเต็มเลย ประกอบกับ ไม่มีไม้กวาด เวลาใบไม้มันตกพื้นคุณจะใช้ไม้กวาด ดอกหญ้าเนี่ยกวาดเนี่ยไม่ไปนะฮะ ต้องทางมะพร้าว แล้วทางมะพร้าวแบบสั้นเนี่ยปวดหลังไตโหง และต้องเป็นแบบไหนก็ต้องเป็นแบบมีด้ามยาวหาได้ที่ไหนหาได้ที่วัด ครับ ไอ้เจ้าตุ๊กเนี่ย ไปเลยฮะ ไปอีกรอบหนึ่งเพื่อที่ต้องกวาด ให้เขาได้ สามารถกางเต็นท์ได้พื้นที่ก็ต้องเคลียร์ ก็เลยไปที่วัดไปขอยืมไม้กวาดปรากฏว่า ไปขอยืมสามด้าม มันไปตรงกับ ที่โรงเรียนหนึ่งเขากำลังทำความสะอาดอยู่ ก็หาไม่ได้ ไอ้ตุ๊กก็เห็นไม้กวาดหนึ่งด้ามครับ เอามาเลย นะฮะเห็นพิงอยู่ที่ผนังเล่นก่อนเลยครับโดยไม่ยอมบอกพระ แต่ก็แค่ไม้กวาดแหละครับ ไอ้เจ้าตุ๊กก็เลยเอามากวาดที่พื้นบ้าน จากนั้นครับ พอกวาดเสร็จปุ๊บ ข้าวของลงตึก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 เรียงอะไรเรียบร้อยเสร็จ คืนนั้นเองเนี่ยฮะในวันงานเนี่ย ปรากฏว่า ไอ้เจ้าตุ๊ก คือบ้านก็นอนเขาเตรียมข้าวของไงคนก็จะอยู่เยอะหน่อยแต่เขานอนกันเป็นสัดเป็นส่วน แต่ก็นอนหลับแต่นอนหลับนอนดึกคุณจะสังเกตได้ว่าบ้านไหนมีงานบ้านนั้นนอนดึกฮะ เช่นกัน ไอ้ตุ๊กเนี่ย มันก็ออกมาตรวจความเรียบร้อยของเต็นท์ มันก็มองเห็นว่าเฮ้ย ที่เห็นไหวๆเนี่ยน่าจะเป็นพระสงฆ์ หนึ่งรูปครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นฮะ มันก็ไม่เข้าใจหลวงพี่ออกมาจากวัดได้ยังไง นะครับกลางค่ำกลางคืนมันดูไม่งามแต่โดยปกติแล้วข้อห้ามสงฆ์ก็คือห้ามเกินเที่ยงคืนเขาถือว่าเป็นวันใหม่แสดงว่าไม่กลับวัด นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังไม่เกินเที่ยงคืนนะสงฆ์ก็ยังอยู่ตรงไหนก็ได้แต่อันนี้พอมาเสร็จเอ๊ะ ใช่หรือเปล่าเพราะเห็นแวบเดียว มันก็ไม่ได้สงสัยเลยหรอกครับเพียงแต่เอ๊ะหรือจะมาตรวจของ จากนั้นเขาก็ เดินขึ้นไปบนบ้านฮะ ในขณะที่เดินขึ้นไปบนบ้านเสร็จปุ๊บ มันก็เอ๊ะมันก็ยังแปลกๆอยู่ฮะ ก็เลยนั่งอยู่ ข้างหน้าต่าง ก็มองไปเรื่อยๆ ปรากฏว่า เห็นพระหนึ่งรูปจริงๆครับ ค่อยๆเดิน นะฮะ จากมุมซ้ายไปมุมขวาของบ้าน อยู่ด้านหน้า เดินสลับไปมาเนี่ยฮะ องค์เดียวนะเดินช้าๆแล้วก็เดินมาที่เต็นท์ฮะ จับไม้กวาด ด้ามนั้นมา กำลังจะเดินออก ไอ้ตุ๊กวิ่งไปเลย หลวงพี่ครับ ผมจะเอาไม้กวาด ไว้ใช้ก่อนได้ไหมครับ พอดีผมไม่ได้ขออนุญาต หลวงพี่คงไม่ห้ามนะครับ ไม่มีเสียงตอบจากพระรูปนั้นครับ ไอ้ตุ๊กก็งง แล้วพระท่านก็ค่อยๆเดินไป คุณผู้ฟังครับสิ่งที่ ไอ้เจ้าตุ๊กเนี่ย มันเห็นก็คือว่าพระรูปนี้ ไม่ได้เปิดประตูเดินนะฮะเดินออกไป ไปทั้งร่าง ทะลุทั้งร่าง มันคืออะไรล่ะครับมันคือจิตวิญญาณแต่อะไรที่ไม่ใช่จิตวิญญาณครับ ไม้ไม่ใช่ไม้กวาดฮะไม่ใช่จิตวิญญาณ และไม้กวาดมันจะผ่านได้ไหมฮะ ผ่านไม่ได้ครับมันก็ล้มแกลกอยู่ข้างหน้า ภาพตามตาที่เห็นคนเดินทะลุออกไปเนี่ยเห็นพระเนี่ยเดินทะลุ ประตูด้านหน้าไป เป็นคุณคุณจะยืนอยู่ตรงนั้นไหมฮะ ถูกต้องครับ ไอ้ตุ๊กเพ่นขึ้นบ้านเลยครับ แต่มันไม่กล้าบอกใครเพราะว่าพี่ปานาอาอยู่เยอะ แล้วผู้หญิงทั้งนั้นไง มันก็กลัวว่าเดี๋ยวจะ วีดวายกระตู้ฮูกันใหญ่ ก็นิ่งๆไว้ก่อนทำใจดีสู้เสือขอดูก่อน ก็วิ่งขึ้นไปขึ้นไปบนห้องตัวเองชั้น2ด้านบนฮะ ก็สังเกต จากหน้าต่างนะฮะมองลงมาข้างล่าง ก็เห็น หลวงพี่ องค์เนี้ย กำลังยืน นะฮะแล้วดูไม้กวาดอยู่ แล้วก็ใช้ไม้กวาดเนี้ยกวาดพื้น ค่อยๆกวาดแกรก แกรกไปเนี่ยฮะ พอเสร็จปุ๊บ ดูเหมือนจะไม่มีอะไร เพราะว่า ไอ้เจ้าตุ๊กเนี่ยฮะ มันก็รีบวิ่งลงมาอีกรอบหนึ่ง คืออยากเห็น ว่ามันใช่ไม่ใช่มันไม่แน่ใจ เป็นเราเราก็ไม่แน่ใจ แต่ปรากฏว่าไม้กวาดเนี่ยไม่อยู่แล้วนะฮะ ไม้กวาดไม่อยู่แล้วหลังจากนั้นตอนเช้าเนี่ยฮะ ไอ้เจ้าตุ๊กเนี่ยฮะกับ ผู้ใหญ่ที่บ้านต้องไปขับรถเนี่ยฮะไปรับพระที่วัด ไอ้ตอนที่ไปรับ เนี่ยฮะก็รอ หลวงลุงอยู่ มันก็มองไปเห็นที่ผนัง ข้างหนึ่งครับ ไปเห็นว่า มีไม้กวาดทางมะพร้าว ไอ้ด้ามเนี้ย ที่มันจำแม่นเพราะว่ามันมีเป็นรอยบากแล้วก็มีจีวรพันหุ้มอยู่ตรงปลาย นะฮะไอ้ไม้กวาดเนี่ย มันวางอยู่ แต่ในสภาพที่เขลอะมาก มันก็เดินเข้าไปจับ แล้วก็เอาไปถามเด็กวัดไงบอกพี่ ไม้กวาดเนี่ยอันเนี้ย ของใคร โอ้ ไม้กวาดนี้เป็นของหลวงพี่ แต่หลวงพี่ท่านเพิ่งมรณะไป2 วันแล้ว บอกตอนนี้ไม้กวาดอันเนี้ยก็วางไว้อยู่ตรงนี้แหละไม่ได้เอาไปไหนเพราะว่าหลวงพี่เนี่ยฮะ ท่านมรณะไปด้วย เป็นโรคหัวใจ นะครับแล้วแกใช้ไม้กวาดเนี่ยท่านใช้ไม้กวาดอันนี้ครับกวาดลานวัดอยู่ประจำจะสังเกตได้ว่า ไม้กวาดอันนี้ฮะเป็นไม้กวาดที่ใช้มือเดียวจริงๆนะ เขาดูกันยังไงฮะไม้กวาดทางมะพร้าวใช้มือเดียว เขาดูความยาวของมันกับความอ่อนความละเอียดของอะไรล่ะ ปลายมัน คือเรื่องของเรื่องอย่างนี้ครับ พระเวลาท่านประกอบ เรียกว่ากิจวัตรเนี่ยฮะ ท่านจะมีระเบียบมากอันนี้ของเรานะอันนี้คือเหมือนเป็นของใช้ส่วนตัวนั่นแหละ ท่านจะใช้มือเดียวเลยฮะ กวาดท่านองค์เดียวเลยนะฮะกวาดกวาดกวาด กวาดจน เหมือนกับกวาดไปด้วยแล้วตัดแต่งไปด้วยให้เหลือก้านแข็ง นะฮะนั่นก็คือเป็นกลายเป็นของส่วนตัวไอเด็กวัดบอกว่าอุ้ย ไม่มีใครกล้าหรอกเพราะหลวงพี่ดุมากเวลาจะเอาตัวอันนี้ไปเนี่ยใครไปมั่วหยิบไม่ได้เลยนะโดนด่า บอก ผมเชื่อแล้วล่ะเพราะว่าเมื่อคืนเนี้ย ผมเอาไปแล้ว ผมยังไม่ทันได้คืนนะแล้วผมก็ไม่ได้บอกพระที่เขารับ เหมือนกับมาเป็นด่านหน้าในการยืมของเนี่ยผมไม่ได้บอก อ้าวแล้วเอาไปกวาดเหรอ อ้าวครับผมก็เอาไปกวาดแล้วเอาไปวางไว้และปรากฏว่าก็มีพระรูปหนึ่งเนี่ยผมเห็นแต่ไม่ถนัดหรอกผมถึงกับ เอ๊ะทำไม พระรูปนี้ถึงมาเอาไม้กวาด แล้วก็เดินกลับไป บอกอ่ะกล้วยทอดแล้วครับงานนี้ ก็บอกว่าอุ้ย ระวังนะหลวงพี่เนี่ย หลวงพี่ท่านแบบเคร่งมากในเรื่องของระเบียบ ปรากฏว่าวันทำบุญบ้านเนี่ยฮะวันทำบุญบ้านหอยตุ๊กนี่คือวันที่3พอดี คุณผู้ฟังครับ ว่ากันว่าฟังหูไว้หูเนี่ยเขาบอกว่าวันที่3กับวันที่7เนี่ยมันจะเป็นวันที่วิญญาณย้อนกลับ นะแต่ส่วนใหญ่ถ้าจะให้แน่ใจที่สุดคือวันที่7ฮะวิญญาณจะกลับบ้าน นะฮะนั่นคือของผู้ตาย กราบทำไมถ้ากรณีที่มีห่วงหาอาทรเนี่ยฮะคุณเจอแน่นอน สมมุติ หลายคนถามผมเจอคำถามนี้มาก ก็คือว่า ขนาดเป็นลูกเนี่ยยังไม่เคยฝันถึงพ่อเลยใช่ครับ เพราะนั่นคือ เขารู้เลยไงว่าคุณเขาไม่ได้ห่วงคุณ แต่การที่ไปฝันไปเข้าน้ามั่งไปเข้าอามั่ง มีห่วง แต่ห่วงเรื่องไหนเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยตอบไม่ได้ครับ คนผู้ฝันเท่านั้นนะถึงจะรู้ว่าเขาติดอะไรอยู่ ตรงนี้นี่เองแหละฮะ วันที่3ในคืนนั้น หลังจากที่ทำบุญบ้านในตอนเช้าพอทำเสร็จปุ๊บทุกคนก็แยกย้ายกลับ ก็เหลือเก็บเต็นท์ คราวนี้พอถึงตอนเก็บเต็นท์เนี่ย นะฮะ ก็ปรากฏว่า มีพระรูปหนึ่ง เดินอันนี้คือช่วง ประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะทุ่มหนึ่งสองทุ่มเนี่ยมีพระรูปหนึ่ง นะฮะเดินเข้ามาที่บ้าน ทุกคนก็เก็บเต็นท์เก็บเก้าอี้ไม่ได้สนใจนะว่าพระรูปนี้เป็นใครมาจากไหน ท่านก็ยืนอยู่นิ่งๆจนกระทั่งไอ้ตุ๊กหนึ่งสังเกตเห็น แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นพระ ที่มาเอา ไม้กวาดหรือเปล่า ไอ้ตุ๊กก็เดินเข้าไปเลยฮะไปกราบนมัสการหลวงพี่หลวงพี่มาจากวัดไหนเนี่ย ก็บอกท่านก็บอกเนี่ยมาจากวัดเนี่ย อ้าวแล้วหลวงพี่มีธุระอะไรหรือเปล่า ก็บอกว่า คราวหน้า อย่าได้ไปจับไม้กวาด เพราะว่าอันนี้เป็นของส่วนตัวของหลวงพี่จำเอาไว้ หลวงพี่พูดแบบ คือ ความเป็นวิญญาณน่ะคุณมันไม่มี พูดเหมือนคนธรรมดาเลยฮะ เสร็จปุ๊บท่านก็เดินหันหลังแล้วก็เดินไปนะ คำพูดของพระเนี่ยฮะมันทำให้ไอ้ตุ๊กเนี่ยคิดว่าไม่ใช่ผีแน่นอน ยังไงก็ไม่ใช่ฮะ จนกระทั่งเอาข้าวของไปคืนวัดวันรุ่งขึ้น เสร็จปุ๊บ ไอ้ตุ๊กก็ใส่บาตรไง เสร็จปุ๊บก็คุยกับหลวงพ่อ เจ้าอาวาสหลวงพ่อครับ เมื่อวานมีหลวงพี่องค์นึงเนี่ย มาหาผม มายืนที่บ้าน พูดถึง ไม้กวาด ท่านก็เลยถามว่าไม้กวาดไหน อ๋อ ไม้กวาดที่มีจีวรพันอยู่ที่วางอยู่ข้างๆอีกกุฏิหนึ่งครับ ท่านก็บอกโอ้ยไม่มีใครไปกล้ายุ่งหรอก ของหลวงพี่จุดๆๆ <laughs> ผมไม่อยากเอ่ยนามท่านนะครับของหลวงพี่ท่าน นะหลายคนก็ อยากจะเอาไปใช้ แต่ก็ไม่มีใครกล้าเพราะว่าท่านเนี่ย เคร่งมาก แล้วหน้าตาท่านเป็นยังไงครับ หน้าตาท่านเหรอ รูปก็ไม่มีนะ แต่อะ อยากรู้ใช่ไหม ท่านก็เลยเรียก เด็กวัดฮะ อ้าวไปหยิบมาดิไปหยิบรูปหลวงพี่มา ไปหยิบรูปพร้อมกับอัฐิ เป็นโกศนะฮะเป็นโกศเล็กๆที่เขาใส่กระดูก เนี่ย ใช่ป่ะใช่ องค์นี้ครับ แต่ผมว่าไม่น่าใช่ผีเพราะท่านพูดแบบฉะฉานมากท่านมีคู่แฝดหรือเปล่าครับ ไม่มี ท่านน่ะมีองค์เดียว พอเห็นปุ๊บเนี่ย ไอ้ตุ๊กเห็นเนี่ยแล้วก็เห็นเท่ากระดูกเนี่ย ก็อึ้ง แต่มันก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นผีเพราะว่าการโต้ตอบเนี่ยฉะฉานมาก หลวงพ่อบอกอย่างนี้ครับบอกว่า มันมีกรรมร่วมกัน การที่มีกรรมร่วมกันหมายถึงว่า คุณได้เอาของของวัดเนี่ยไป โดยที่ไม่บอกกล่าว แล้วของสิ่งนั้นเป็นของของพระด้วย มันเลยกลายเป็น อาทินานะครับ เป็นศีลข้อ2ที่ขาดไป แล้วข้อสำคัญกลายเป็นของพระซึ่งเป็นของที่เขาใช้ประจำ อย่างว่าของฟรีไม่มีในโลกแต่ในที่สุด ต้องบอกกันเลยว่าแล้วเขาเอาไปใช้งานอะไรเขาเอาไปใช้งานบุญฮะการ ทำบุญบ้าน เป็นงานมงคลก็ได้อานิสงส์นะฮะเพราะฉะนั้นพระรูปนี้ท่านเลยได้อานิสงส์แต่ท่านที่ปรากฏร่างอยู่อย่างนี้ครับ มันเป็นการยึดติดกับหน้าที่ คือท่านมีความกังวลในเรื่องของหน้าที่คือการกวาดลานวัด เพราะท่านเพิ่งบวชได้แค่ 3-4 พรรษา นั่นแหละครับนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ไอ้ตุ๊กเองก็ไม่เชื่อนะฮะ ว่ามันจะเจอเหตุการณ์แบบนี้คือพระหวงของ แต่ถ้าเป็นผมผมบอกท่านไม่ได้หวงหรอกครับ เพียงแต่ว่าคุณเอามาแล้วไม่ได้บอก นี่แหละผมถึงได้ต้องเล่าเรื่องนี้เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ชีวิตประจำวันหลายคนมีงานแล้วอาจจะไปยืมข้าวของของพระ ของฟรีไม่มีในโลกนะจ๊ะน้องครับ ทำบุญเถอะ100 200ก็ทำบุญเป็นค่าศึกหรอ โถเอ้ยถ้าไปซื้อเนี่ยมันมากกว่านั้นนะตัดปัญหา นะ เอาละครับค่ำคืนนี้ หลายเรื่องหลายอรรถรส3เรื่อง4เรื่อง3เรื่องเนาะ นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ เง็กเซียนอ๋อหรือเปล่าไม่รู้ไม่มั่นใจจีจ้าหรือเง็กเซียนใครสักคนแหละอะนะครับก็จะมานั่งตรงนี้แหละ ส่วนพี่เลียวต้องขออนุญาตอีก1วัน แล้ววันพุธมาเจอกัน นะครับ ที่ FM 104.5 MHz สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่กล่าวนะฮะ ผิดพลาดพลั้งไปนะครับทำให้คุณกระทบกระเทือนทางด้านจิตใจเนี่ยโดยเฉพาะขอเพลงแล้วพี่เลียวไม่จัดให้มันสะเทือนไง อโหสิกรรมมาเนอะ <laughs> และเดี๋ยวคราวหน้าจะหามาให้นะจ๊ะแล้วจะมาเปิดให้นะครับอย่าลืมนะจ๊ะคุณผู้ฟังครับก่อนนอนคืนนี้ สมาทานศีลห้าก่อน นะฮะเพื่อเป็นกำลังในการนอนหลับฮะ มันจะได้ไม่มาฝันร้ายฝันถึงผีอีกแล้วคืนนี้นะฮะไม่ต้องขนาดนั้นนะจ๊ะอ่ะศีลห้าว่ากันไปนะฮะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับพี่น้องชาวเชียงใหม่
โผล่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  โลมาหลอน